สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mingliliya มีอะไร มีเกม แน่นอน ในเมื่อเรามากันถึงขนาดนี้แล้ว เราก็ต้องลงแรง ดาวตกช่างมัน เราถือว่า ความพยายามอย่าไปยอม เฮ้ยเล่นอะไรอ่ะ เฮ้ยลง เฮ้ยดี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 
Please ban a hero.
กินนมแป๊บ ตัวที่น่าแบนที่สุดนั่นเหรอ แบนจอสัน
Your team is banning.
จอสันนี่น่าแบนจริงๆแล้วคนเลยเขาทำว่าเป็นว่าถ้ามันมาคู่กับโอเดตหรือว่าชูเนี่ย นั่นไงแบนชู นั่นแหละเอฟเตทำไม เชี่ยนี่
Thorns remain should petals fall.
The enemy is picking.
เนี่ยจริงเอาเอฟเมอร์มา
A punch for a punch.
Please pick a hero.
มันแบนเอสเตสกู โอเค แล้วเมื่อเสนอมาอย่างนี้
Fleeting as a snowflake's breath,
The enemy is picking.
as timeless as a glacier's heart.
เนี่ยดิกกี้
Old Alus still has a few tricks to show!
Horology is my craft.
Your team is picking.
Diggy is my name.
ฉันเกลียดดิกกี้ ฮาราบิอีกแก
Let's fight to our heart's content!
Need some stitches? I can help.
The enemy is picking.
Experience the euphony of suffering.
เนี่ยทั้งดิกกี้ทั้งเกนเจอร์ทั้งเซเลน่าโอ้โห เอาสกินนี้แล้วกันเติมราคา10เพชร ฝั่งเราอวด skin ฉ่ำเลยฝั่งนู้นไม่มี skin
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
เร็ว
Smash them! All troops deployed!
คือว่าอันนี้มันเป็น skin วาเลนไทน์นะทุกคนแต่ว่าวาเลนไทน์แบบที่ไม่ใช่สีชมพู วาเลนไทน์แบบจอมโจร ไม่รู้ว่าเกมคิดอะไรอยู่
No one can stop me.
<laughs> อย่ากดเฟิร์สร้องที
Immortal!
เบื่อเกนเจอร์ที่หายเลยจริงๆ
I shall be the end of you.
ก็ทำให้ carry เราเกิดได้
Immortal!
เกือบแล้วกู เฮ้ยดิกกี้
Destruction is the start of my role.
เบื่อดิกกี้อ่ะ ไม่เอาดิกกี้ได้ไหมอ่ะ โอ้ยเฉียนี่ เขาใช้ให้เฟยหน้ามาเลงกลางวะ
First blood.
ค้างค้าง เกมค้าง
An enemy has been slain.
ไปสมาคมคนขี่เมฆ
Enemy reached level 4.
พี่ลงเงินเป็นระดับเลย อะไรวะ
Play my role. Have some fun.
นี่เนี่ยขอเลือดหน่อย
Request backup.
เดี๋ยวไปช่วยตรงป่าก่อนนะทุกคน
All by design.
แต่ carry ยังไม่เกิดเลยอะ
There is no difference.
เราจะไปอย่างนี้จริงดิ เลยอะ
Enemy has been slain.
วิ่งมาแล้วก็ต้องช่วย โอเคช่วยเอาเตา เฮ้ย carry เก็บเกนเจอร์เหรอเฮ้ยสุดยอด ดิกกี้มึง เกลียดดิกกี้
I am
เนี่ยไข่เดินได้ ไข่มีขา ตกใจลาเซลอตดิเก
Let's
Ally has been slain.
ลาเซลได้ซีเรน่าเด้ง
Destruction. Accept your demise.
เอ้ย
Ally has been slain.
ตบพลาด
Good game.
I'm low on HP.
เราต้อง save ตัวเองไว้ก่อน โหเหี้ยโคตรเดือดเลย เหี้ยโคตรเดือด
Play my role. Have some fun. This boring world.
เนี่ยมัน combo คู่กับเกนเจอร์แล้วโคตรโหดอะดิกกี้กับเกนเจอร์เนี่ย
An enemy has been slain.
เออ <laughs> ออโรล่าไปลาดเขาอีก
No one can stop me. Yeah!
โอ้ชิต
An enemy
carry ไหวไหมจะไปช่วยตรงกลางละ
Accident or by design. Accept your demise! Immortal!
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
เออ ขอบคุณค่ะ
An enemy has been slain.
สำหรับคิวแรก ดิกกี้หมุน
Request backup.
เฮ้ยต้องรีบตีก่อนที่ดิกกี้จะมา เฮ้ยป่าผมจะมาแล้วเฮ้ย
Let's
Shut down. Double kill.
เฮียนี่
Ally has been slain. An enemy has been slain.
นี่แน่
You have slain an enemy. Double kill.
carry กลับบ้านไหม
Understood.
เราต้องกลับบ้าน นี่มานา
Clear out our turret is under attack.
Understood.
I shall be the end of you.
ต้องรีบดันป้อมเว้ย ช่วย carry ก่อน
Ally has launched attack.
เย้ย
Team destroyed a turret. Ally has been slain. Killing spree.
I am an immortal.
เหี้ยนี่เคนเจอร์มึงนี่ อังแสงมึงเยอะหนาเลยวะ เหี้ยนี่
Let's see what's beneath these bandages. Accept your demise!
Initiate retreat has been slain.
เลือดหน่อย
Turret is under attack.
Have some fun
Launch attack!
to this boring world.
เอาเลือดจากไหนได้บ้างเอาเลือดจากหัวมันได้บ่
Killing spree. Shut Our turret has been mega kill. Shut down. Good game. Attack the turtle.
ไอ้เหี้ย
Ally has been slain. Killing spree.
มันทางแครี่กู
Launch attack. Good game. Ally has been slain.
อุ้ยเหี้ยนี่
No one can stop me.
ไม่ได้ละสถานการณ์ไม่ค่อยดี
Not ready for team fight. Our turret has been destroyed.
By accident or by design,
เติมเลือด หน่อย
there is no difference.
เราเติมเลือดไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ยหานี่
Attack!
เติมเลือดหน่อย
I am an immortal.
เอาเลือดจากหัวมันได้บ่นี่เนี่ย
Enemy has been slain. Unstable.
เหี้ย ลาคิวเขาอีกเขาไม่กลัว
Launch attack!
I shall be the end of you.
ขอเลือดหน่อย
Enemy has been slain.
ขอเลือดหน่อยขอร้องยังไงฉันจะเอาเลือดจากหัวมัน เชี่ย ลาคิวเขาไปทั่วเราอะ
Initiate retreat.
เหี้ยนี่ฆ่าหัว เลือดแล้ว
Initiate retreat. Shut down. Double kill. Triple kill. Launch attack.
เติมเลือดจ้า
Destruction is the start of my role.
Unstoppable!
Your team destroyed a turret.
วายต่างคนต่างมีค่าหัวเฮียที่มีไม่ใช่นะร้านเขาไปทั่ว
Attack the Lord.
ไม่ได้ไม่ได้จังหวะไม่ดีจังหวะไม่ดี
Enemy has been slain.
เอาว่ะปกป้องตายหากันทุกคนเลยเฮียเฮ้ยเฮีย
Monster kill. An enemy has been slain.
ขอโทษนะทุกคนจะต้องเติมเลือดก่อน
Godlike.
ดิกกี้จะฟื้นละตีดิกกี้ต่อเลย
No one can stop me.
Attack the Lord. An enemy has been slain.
เออ
An enemy has been slain.
Let's see
เอาตีรอเหรอโอเคโอ
what stains these bandages.
เค นี่จัดการนี่
Legendary. Double kill.
โอ้เจ็บ
Legendary.
ไปหาแล้วกู
Launch attack. Ally has slain Lord.
Destruction is the start of my role.
Legendary. Initiate retreat. In a minute.
อุ้ยขาหัวขึ้นรัวๆเลย
An enemy has been slain.
มาแล้วทุกคน
Legendary.
คนระวังบังกิโต้
Damage.
Double kill. Shut down. Enemy double kill. Launch attack. Killing spree. Epic outplay. Destroyed a turret.
นิกกี้ไม่โกรธใส่กู
Your team destroyed a turret. Your team Destroy the turret. Mega kill! Shut down. An enemy has been slain.
เอาว่ะ
Double kill. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Initiate mega kill. Shut down.
เหี้ย
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. An ally has been slain.
I am an immortal.
ไม่รู้กันว่าคีปจะตีบ้านมันแตกหรือไม่ เดี๋ยวตาม carry ดีกว่า carry เร็วรับ buff มัน
Destruction
เชียนี่
is the start of my rule.
An enemy has been slain.
Accept
Ally has been slain. Our turret has been destroyed. Enemy double kill. An enemy has been slain. Attack the Lord.
No one can stop me.
Enemy has been slain.
ไป เราเล่นลาดิกกี้กันดีกว่า
An enemy has been slain. Attack the Lord.
ที่มึงปาไปไหน
Shall be the end of you. Accept your demise.
An enemy has been slain. An ally has slain Lord. Launch attack.
May my rule
โอ้เชียนี่
at some point
วายวิ่งวายวิ่ง เฮ้ยเฮีย
Ally has been slain. An enemy has been slain. Killing spree. You have slain an enemy.
อุ้ยขอบคุณสำหรับคิว ว้าวชนะว้าว
Victory!
เอาเลือดจากหัวดิกกี้ บวกแต้มรัวๆ อาชิอาชิ ว้าย7 คิว นี่คือกดไลค์เยอะดิเขิน โอ้ยเล่นแต่คูป้าตรงเหลือแล้วอะ ตอนหน้าจะเล่นตัวไหนเดี๋ยวมาดูกันนะ